สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับพ้อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศงามตอนเที่ยงพี่น้องครับแต่ว่าเฮ็ดอยู่ในบ้านมันครึ้มพี่น้องมื้อนี้เป็นตะตกขนาดแต่มันก็ตกแล้วฝนพี่น้องครับ ฮะมื้อนี้เฮาก็ได้เป็น ต้มปลาล่าเอ่อต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดกเฮาครับหรือว่าปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มีสี่ตัวพี่น้องคัดออกมา เดี๋ยวแซ่บขนาดเลยพี่น้องครับพี่น้อง ใส่พริกป่นก่อน โอ้ วันนี้ก่อนยีเผ็ดพี่น้อง เอาตามด้วยหอมหอมป้อมนี่แหละครับหอมบัวหอมบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง มามาพี่น้องมานี่ โอ้ เป็นแต่แซ่บขนาดเลยครับ อืม อืมผักเขาก็จะเป็น สลัดพี่น้องนั่นละบักเขือนี่ พวกนี้หมักงูเหี่ยวหมักบวบ อืม เข้ากันดีแค่ ลวกผัก อืมกลาง จำบอกพี่น้องต้มเปื่อยขนาดเลยครับ เสียงรถพี่น้องรถ อืม อืมเสียงรถหลายต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เฮ็ดอยู่หน้าบ้านครับ มันขนาดเลย ลูกกลาง สดน้ำป่นนี่พี่น้อง โอ้นัวปลาแดกครับ เอาจีมันออกก่อนพี่น้อง จีนี่เป็นก้างครับเดี๋ยวได้หูดกินเป็นโตเลย นี่ อืม เอาแบบนี้ดีกว่าพี่น้อง สลัดโอ้ยอ่อนซ้อนในงามขนาดครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มๆแน่พี่น้องมันนี่โอ้ เย็นดีครับ เขามีแดดนะ <laughs> ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วเด้อครับ ทางบ้านผมตกแล้วหนองคายครับ อำเภอเมืองตกแล้วครับ อืม เสียงไก่กับขันต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เป็นเวลามันขันแล้ว อืม อยู่ข้างบ้านนี่ตกมาเลยเด้อพี่น้องฝนน่ะ อืม ก้านกบก้านเขียดละก้านอึ่งละ บ้านเฮาก็เป็นจังซี่แหละเนาะพี่น้อง เวลาฝนตกมากอะ หาปูหาปลาครับปลาขึ้น กบออกนะ โอ้มันแท้ๆเลยครับพี่น้องปลา อืม คักคัก หวานดีครับนี่ลวกโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> หวานครับบวบนี่ก็หวานครับ คักขนาดเลยพี่น้อง แซ่บเดียว อืม เหลือแต่หัว โอ้มันดีขนาดเลย อิ่มพี่น้อง ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาร้าปลาแดกบ้านเฮาเหรอครับโอ้นัวคักครับ เอา เอาไว้สมีเนาะคลิปนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเปียกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ